ที่เปรียบเหมือนงบประมาณของประเทศตลอดปีมันจะทยอยออกไข่ให้ทุกๆคนได้แบ่งปันเอาหารไปทำพะโลเถอะเชื่อผม S <S 2> <S 2> <S อย่างนี้แล้วก็ไม่มีใครกินแล้วสิไอ้ไห่างเอ้ยอย่าให้ใครฆ่าห่านเพื่ออิ่มมื้อเดียว ทีมเศรษฐกิจเราใช้งบประมาณอย่างมีวินันยพัฒนครูไทยสร้างชาติลุงตู่ลุงตู่อยู่ใสอยู่บอกไก่บอกไก่อยู่หวมไทยสร้างชาติ